วันเสาร์ วันพระนะครับเราสวดอัญเชิญเทวดาหลังทำวัดเย็นนะครับเทวดาจะมาฟังสวดเราไหมครับ
วันพระคือวันพระนะไม่ใช่วันเทวดานะฮะ มันเป็นวันพระ การจะนึกถึงเทวดานึกถึงทุกวันดีเวลาทำความดีอ่ะ ทำไมต้องนึกถึงเฉพาะวันพระ
นะฮะ
เวลาเราทำความดีนึกถึงเขาเลย ตลอดชีวิตเราเลย
ครับ ทีนี้เขาต่อนะครับผมตามว่าหรือต้องเป็นพระหรือผู้มีคุณธรรมสูงเท่านั้นเทวดาท่านถึงจะเมตตาลงมาฟังสวดและให้พร
โอ้โห ได้หมดผู้ที่มีรูปและนาม ตอนสวดมนต์นะ หรือตอนทำกรรมฐานนะ ถามว่าทำบาปไหมนะ ทำไม่ได้หรอกนะ กำลังสวดมนต์ เพียงแต่คิดได้แค่นี้เอง <laughs> มันไม่ครบองค์ประกอบของกรรม มันก็เหมือนเรานั่งภาวนาสวดมนต์นี่นะถามว่าคนไม่คิดไม่มีหรอกคิด แต่ว่าบันทึกอ่ะมันบันทึกไปทั้งสองพลังงานไง มันความคิดอ่ะ อย่างเราสวด ภาวนาอยู่เนี่ยมันคิดไปเนี่ยมันบันทึกถึงสองอย่าง บันทึกความคิดตรงนั้นด้วยไง แล้วบันทึกคำภาวนาด้วยคำสวดด้วยไง ทีนี้นานๆเข้ามันจะแยกเอา มันจะแยกฮะบางทีมันคิดดีมั่งไม่คิดดีมั่ง แล้วมันนานๆเข้ามันจะแยกระหว่างดีกับไม่ดีแล้วที่เขาคิดเนี่ย ไม่ใช่มันสงบเลยนะไม่ใช่ แล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆน้อมไปทางความดีแล้วมันค่อยๆค่อยๆไปแล้วมันก็จะค่อยนิ่งค่อยสงบ ค่อยสบาย ป.ตรี 4 ปีนะ ภาวนาเนี่ยบางคนอาจจะมากกว่านั้นนะ <laughs> อาจจะ 4-5 ปี 6 ปี 7 ปีนะ มันมีกำหนดเวลานะ